มาแล้วครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับคิดถึงโกศลคิดถึงนายหัวมหาชัยครับกับไม้สวยๆข้างหน้าครับวันนี้ไม้ฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยครับผมนะใครอยากได้ไม้ไปฉลองตรุษจีนครับหรือมอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงตรุษจีนนี้ให้มันสีสวยๆครับผมนะเรามีให้ครับนะวันนี้ครับก่อนที่เราจะดูโปรโมชั่นครับผมนะในราคาเพียง250 บาทครับจาก290 บาท350 บาทครับผมนะ ให้เหลือเพียง250 บาทแต่วันนี้ครับเรามีฟอร์มไม้ฟอร์มใหญ่ครับจาก 1,500 บาทครับให้ไปในราคาเพียง750 บาทครับผมนะในกระถาง11 นิ้วครับนี่ฮะมาดูครับมีอะไรกันบ้างครับผมนะไม้ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ครับ พบกับต้นนี้ก่อนเลยฮะท่าช้างครับผมนะฟอร์มใหญ่มากฮะใหญ่กว่าตัวนายหัวอีกครับผมนะเรามีอยู่ทั้งหมด3กระถางครับนะเพราะเราคัดไม้เกรด double A มาให้ท่านครับผมนะสำหรับท่าช้างนะครับนี่ฮะท่าช้างครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ครับ นะสูงมากครับผมนะต้นนี้ฮะนะฟอร์มใหญ่ทีเดียวเลยครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับ บุษรินครับผมนะฟอร์มใหญ่แบบนี้ฮะนะตอนนี้สีกำลังสวยกำลังงามกันเลยดูฮะแดงสดใสเลยทีเดียวครับนะใครชอบสีแดงๆครับให้บ้านนั้นเป็นสิริมงคลครับผมนะ นี่ฮะบุษรินครับผมนะ750 บาทครับจาก 1,500 บาทครับผมนะและตามด้วยต้นนี้ครับ มานะนี่ไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยครับสร้อยทองคำครับสร้อยทองคำนี่เป็นไม้ใบสวยนะเห็นไหมไม้มีติ่งมีช่องไฟแบบนี้ครับสร้อยทองคำครับผมนะในราคาเพียง750 บาทครับผมนะจัดส่งฟรีฮะไปทั่วไทยเลยฮะนะคุณอยู่จังหวัดไหนเราส่งได้หมดครับเรามีบริการเก็บปลายทางด้วยฮะผู้เฒ่าผู้แก่โอนไม่ได้ลูกเอ้ยนะอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวนายหัวอำนวยความสะดวกให้ครับผมแต่อย่าลืมรับสายโทรศัพท์ของพนักงานเวลาเขาจัดส่งด้วยนะครับผมนะแล้วต้นนี้ครับผมนะแล้วมีเพียงต้นเดียวด้วยนะแล้วหายากแล้วครับผมนะเพราะนายหัวกวาดมาหมดแล้วแล้วไม่มีแล้วครับนะเลือกคัดมาให้เกรด double A แบบนี้ครับจาก 1,900 บาทครับ ให้ไป750 บาทครับใหญ่มากแม่นะต้นนี้ราศีธนูครับผมนะ750 บาทครับใหญ่จริงๆฮะอลังการงานสร้างเลยทีเดียวเวลาส่งนี่ใบมันจะหักไหมในหัวไม่ต้องห่วงครับรับประกันได้เลยฮะนะเราจะเอาใบขึ้นแบบนี้ครับไม่มีหักไม่มีเสียหายครับผมนะเอากันไปเลยครับในราคาเพียง750 บาทครับมีเพียงกระถางเดียวครับผมนะจัดส่งฟรีด้วยอ่ะจัดไปครับสำหรับไม้ใหญ่ๆนะครับผมนะใครสนใจก็เอากันไปเลยครับกับราศีธนูครับผมต้นนี้ฮะนะอ่ะ แล้ว250 บาทโปรโมชั่นนะฮะนะอยู่ไหนในวะอ้าว250 บาทครับเดี๋ยวเราจัดให้ครับผมนะ250 บาทครับมีค่าขนส่ง40 บาทฮะต่อกระถางนะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับแล้ววันนี้ฮะนะนางเอกของเราครับนะออกรวงมาแล้วครับต้นนี้ฮะนะแก้วเพทายครับผมนะแล้วแก้วเพทายช่วงนี้ครับหายากมากครับผมนะนี่เราให้มาฟอร์มสวยๆกันเลยทีเดียวครับสำหรับแก้วเพทายครับผมนะใครรับก็เอากันไปได้เลยครับผมแก้วเพทายครับนะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ครับในราคาเพียง250 บาทครับผมเบอร์โทรฮะ063 697 4664นะครับ add ไลน์เบอร์นี้หรือโทรตามเบอร์นี้ได้เลยนะแล้วนี่ฮะนางฟอร์มใหญ่มากแม่นะต่างหูชาววังครับนะใบฮะสวยงามแบบนี้นะต่างหูชาววังครับฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ครับผมนะมีจำนวนจำกัดครับนะจาก290 บาทนะให้ไปเพียง250 บาทครับต่างหูชาววังครับผมนะมีใครรับก็แจ้งมาครับผมนี่ต่างหูชาววังนะฟอร์มสวยๆนะมีจำนวนจำกัดนะครับผมนะนี่ส่วนต้นนี้ครับ บางกอกนิรมิตฮะนะไม้สวยงามมากครับผมนะต้นนี้บางกอกนิรมิตครับนี่ฮะนะฟอร์มสวยฮะสีสันงดงามครับแดงนะแล้วใบล่างครับนะจะดำฮะแล้วก็จะเป็นดำแดงครับผมนะนี่เราคัดฟอร์มสวยๆรับรองฮะว่าร่วงยากครับผมนะใบของเรานี่นะแล้วการให้น้ำละในหัวฉันไปเปลี่ยนกระถางใหญ่แล้วทำไมใบมันร่วงละในหัวอยู่กับในหัวใบไม่ร่วงใจเย็นๆนะถ้าคุณไปเปลี่ยนกระถาง11 นิ้วนะครับให้น้ำ3 วันครั้งนะแล้วเหมือนที่บอกครับผมนะให้วัสดุที่โปร่งนะแล้วก็ให้น้องนั้นนะครับมีช่องไฟช่องนี้ได้นะครับผมนะเพื่อให้น้ำนั้นไหลผ่านสะดวกนะครับผมนะอ่ะนี่ฮะเคล็ดลับดีๆบอกไปด้วยกับบางกอกนิรมิตครับผมต้นนี้250 บาทครับอ่ะต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับหัวใจเศรษฐีฮะมาแดงพอไหมพี่น้องครับเข้ากับตรุษจีนนี้วาเลนไทน์นี้ฮะนะมอบให้คนที่เรารักนะไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเพื่อนเป็นลุงเป็นป้าเป็นอากงอาม่าให้ได้หมดเลยครับผมนะนี่ฮะสีแดงๆครับกับหัวใจเศรษฐีครับผมนะจาก350 บาทให้ไปในราคาเพียง250 บาทวันนี้ครับผมนะเอากันไปเลยครับผมนะแล้วตามด้วยต้นนี้ฮะนะนี่ฮะใหญ่ไหมฮะเศรษฐีหาดใหญ่ครับเขาต้องใหญ่สิครับนะเพราะนี่คือเศรษฐีฮะนะใครที่อยากได้ไม้สวยๆแบบนี้ครับไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรืออยากจะเป็นเศรษฐีนะไปไว้หน้าบ้านครับนะนี่เศรษฐีหาดใหญ่ครับฟอร์มยักษ์แบบนี้ครับในราคาเพียง 250 บาทครับตามด้วยนี่เพชรมงคลครับผมนะกับสียิ่งแดงนะครับผมนะเพชรมงคลโอ้โหใหญ่มากนะต้นนี้250 บาทครับผมนะจัดไปครับนะกับไม้สวยๆแบบนี้นะมีใครรับก็ใส่ราคากันเฮ้ย <laughs> ใส่ราคากันเข้ามาโทรกันเข้ามาครับผมนะในราคาเพียง250 บาทนะเราจัดส่งทั่วไทยไปทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมนะค่าขนส่งกระถางละ40 บาทเท่านั้นเองฮะนะเราจะห่อหุ้มให้ท่านอย่างดีเลยไม้หักไม้เสียหายเราคืนเงินต้นนี้ราศีเมษครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับฟอร์มสูงนะดูฮะเทียบกับนายหัวดูฮะนะประมาณ80 เซนเลยเดียวฮะแล้วต้นนี้ครับผมนะมณีนพรัตน์ครับผมนะโอ้โหฟอร์มใหญ่มากแม่นะต้นนี้ปกติ3เอ้ยหยาดมณีนะโทษทีฮะหยาดมณีครับฟอร์มใหญ่มากแม่นะใหญ่จริงๆครับต้นนี้นะฟอร์มสวยด้วยที่จริงมันต้อง500 กว่าบาทแต่เราให้ไปในราคาเพียง250 บาทครับผมนะเอากันไปสิครับนะกับนายหัวครับผมนะอยากให้ครับนะเพื่อให้ท่านนั้นไปประดับบ้านสวยๆกันเลยทีเดียวแล้วต้นนี้ครับนะรวยทันใจครับแม่นะอ้าวรวยทันใจครับคุณป้ารวยทันใจครับคุณลุงอ้าวสวยครับแบบนี้รวยทันใจครับผมนะในราคาเพียง250สวยมากฟอร์มใหญ่มากด้วยนะและยิ่งกัดสียิ่งสวยครับแล้วสิ่งที่นายหัวมอบให้นี่นะครับผมนะเขาจะนะเห็นยอดเขาไหมครับเขียวเหลืองแบบนี้ครับไปกัดสีนะฮะเป็นสีสวยบ้านท่านได้เลยครับผมนะสีจะเข้มและช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเลี้ยงไม้ใบด้วยนะฮะตามด้วยต้นนี้ครับหายากมากแม่นะมีเพียงต้นเดียวครับหิมะรังแดงครับผมนะไม่มีอีกแล้วฮะนะในฤดูกาลนี้ครับนะสวยๆแบบนี้ต้นสูงๆแบบนี้ครับหิมะรังแดงครับผมเอาไปเลย250 บาทนะอ่ะ ต้นต่อมาครับผมต้นนี้นะสายหวานไม่ควรพลาดกับพิงค์เลดี้นะต้นนี้เป็น2ต้นคู่เห็นไหมฮะนะฟอร์มสวยมากแม่นะสีหวานหวานนะพิงค์เลดี้ฮะนะพิงค์ชมพูฮะนะยิ่งกัดสียิ่งชมพูฮะแล้วดูยอดฮะสีเหลืองแบบนี้เขาจะกัดสีชมพูให้ท่านครับผมนะสวยๆแบบนี้เอาไปเลย250 บาทเบอร์โทรทีเมื่อกี้จดไม่ทันเลยเอาปากกามายังนะนะ063 697 4664นะครับผมนะแล้วก็ add ไลน์ตามเบอร์นี้มาได้เลยครับแล้วต้นนี้ฮะ นะไม้สวยๆฮะนะดูใบฮะนะใบสวยมากครับผมนะ นี่เห็นไหมเขาเรียกว่าช่อดอกนะหัวช่อดอกสวยสวยฮะนะต้นนี้เพชรตาแมวครับในราคาเพียง250 บาทนะดูกันใกล้ๆครับผมนะใบก็สวยสวยยิ่งกัดสียิ่งแดงได้อีกครับผมนะนี่ฮะนะอ่ะเป็นไม้ที่ราคาสูงแต่เราให้เพียง250 บาทครับผมนะอ่ะจัดไปครับ แล้วเมื่อกี้เราเห็นท่าช้างฟอร์มพุ่มใหญ่ไปแล้วใช่ไหมครับเรามาดูต้นนี้กันต่อเลยครับผมนะท่าช้างฟอร์มพุ่มในราคาเพียง250 บาทนะฟอร์มใหญ่ฮะนะแล้วไปเลี้ยงให้โตเหมือนที่นายหัวเลี้ยงนะครับแล้วคุณจะได้ไม้สวยๆกันเลยทีเดียวครับต้นนี้ฮะท่าช้างครับผมนะใครรับก็พิมพ์250นะโทรมาครับผมนะอ่ะต้นนี้ฮะนะสวยๆฮะแล้วต้นนี้ครับห่างหายไปนานครับวันนี้เอาแม่พันธุ์มาขวากนะ <laughs> สีดำแดงครับผมนะรุ่งละพีฮะแม่วันนี้นายหัวจำชื่อดีจังเลยนะฮะ <laughs> นะนี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับมันหายไปนานฮะเพราะสีมันไม่ออกฮะแต่ต้นนี้ครับเราคัดให้ท่านแล้วครับผมนะเพราะสีมันออกครับผมนะเราถึงมาให้ท่านครับผมนะคัดสิ่งที่ดีที่สุดครับมาให้สมาชิกของเราพ่อแม่พี่น้องของเราเพื่อให้ท่านนั้นได้ไม้สวยไม้งามแบบนี้ครับรุ่งละพีครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับนะสีดำๆเมี่ยมๆแบบนี้ครับดำพอไหมพี่น้องว่านายหัวว่าดำแล้วฮะเจอไม้นี้ครับนะดำกว่านายหัวอีกฮะนะ มณีนพรัตน์ครับผมนะต้นนี้ฮะดูสิครับดำขนาดนี้ต้นฟอร์มใหญ่ขนาดนี้พี่น้องเอ๋ยคุณวางตรงไหนก็ได้ในบ้านก็วางได้ครับบางคนบอกว่าไว้ในบ้านได้ไหมได้ครับผมนะดำๆแบบนี้คุณไว้ตรงไหนก็ดำครับผมเอาไปเลยครับต้นนี้นะ ต้นต่อไปครับผมนะต้นนี้เป็นไม้เก่าฮะไม้เก่านี่ต้องขึ้นทีหลังครับผมนะเพราะเขามีราคาแพงมากแม่นะหมื่นแพ้วครับผมนะ หมื่นแพ้วครับผมนะอ่ะสวยๆแบบนี้ครับ นะสูงด้วยฮะเป็นไม้เก่านะนักสะสมไม้เก่าฮะหมื่นแพ้วครับนะอ่ะวันนี้ครับนี่ฮะ250 บาทครับหมื่นแพ้วต้นนี้สูงๆเอาไปเลยนะครับนะคนที่เล่นไม้เก่านะอย่าลืมนะครับนะโทรมาที่ 063 697 4664 นะครับไม้มีจำนวนนะฮะนะจำนวนจำกัดนะ <laughs> นะใครที่สนใจไม้สวยๆวันนี้ฮะลูกหลานของท่านเอาไม้สวยมาแล้วครับนะใครอยากให้เพื่อนได้ไม้สวยๆครับช่วยแชร์ฮะเราไม่ซื้อไม่เป็นไรครับอย่าดูคนเดียวจนเพลินนะฮะหัวเราะอยู่คนเดียวไม่ไหวฮะนะแชร์ไปด้วยครับเพื่อเพื่อนของเราหรือลูกหลานของเราที่ต้องการไม้หาไม้ไม่ได้หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งบุญวันนี้นายหัวไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ